ผมได้ข่าวมาว่ามีคนวิ่งขึ้นบันไดพญานาควัดเขาไม้แดง 154 ขั้น ใช้เวลาเพียง 33 วินาที และวันนี้ผมก็จะมาท้าชิงกับเจ้าของสถิตินะครับ
อาร์ตโชคชัยครับผม
อยู่ในเรียวครับ จากช่องจีบสาว
ผมนับหนามชัยครับผม
มีทำมาก็ไม่ต่ำกว่า100 คนนะไม่เคยมีใครทำได้
เอาไป 23 วิพอ
22พอครับ
เฮ้ยโอ้ย
ไม่พูดมากครับผมคำตอบอยู่ข้างบนนู้นครับ
เอ้ยของแท้ด้วยความที่หนึ่งวัชริกานะกับน้องนัทสนามชัยออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ก็เลยให้พี่กับอาร์ตนะครับ สามารถโหนเหล็กช่วยได้ แต่สองคนนี้คือจะไม่มีการจับเหล็กใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
3 2 1มา เย้
โอ้พี่เลียบไปพี่เลียบ พี่เลียบสู้
สู้ๆอีกนิดเดียว
สู้พี่
คนสุดท้าย52 53 54 55
ยังไม่มาดึงอีก
เย้
เขาลงก่อนพี่เขาลงก่อนเหนื่อยมาก
สุดยอดครับผม
เฉยๆ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ย
พี่ก็ได้ที่สุดท้ายนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด1นาทีนะครับพี่137 โลใคร100 โลขึ้นนะเจอพี่ได้ พี่เชื่อพี่ที่หนึ่งแน่นอน
29 วิครับ ก็ทำลายสถิติเก่าไป เดี๋ยวไฟหน้าผมมาแก้มือ
ผม32ครับสะดุดไป2ทีครับว้าวุ่นเลยครับ
ผมก็ทำเวลาไป 27 วินาที เย้เย้ทำลายสถิติได้ด้วย